บริบทหลังจากนี้ของก้าวไกลจะเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญที่จะทำให้การเมืองภายใต้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เดินหน้าไปโดยกลไกสภาได้อย่างไรอยู่ในมือก้าวไกล
ถ้าจะอยากจะปิดสวิตช์สวและปิดสวิตช์ลุงไม่สามารถเข้าร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยได้เนี่ย
อืม
ถ้าก้าวไกลโหวตแคนดิเดตนายกให้กับเพื่อไทยนี้จบเลยครับทั้งสวและลุงจบเลยครับ
การประชุมของพรรคก้าวไกล
ครับ
มีมาสองสามรอบในระยะเวลาช่วงเดือนนี้ รอบนี้เดิมทีจะพิจารณากันเรื่องของ การอภิปรายกันว่าจะโหวตหรือไม่โหวตแต่สุดท้าย วาระนี้ถูกยื้อออกไปโดยชัยธวัฒน์ครับ
ครับ
ไม่โหวตพี่วี
อ่า
อ่ายังไม่มีการพูดคุยเรื่องนี้พูดคุยกันเรื่องอื่นครับ
ครับ
สุพิสารภักดีนฤนาถ
อืม
อดีตผู้บังคับการกองปราบรองหัวหน้าก้าวไกลออกมาบอกว่ายังไงนะ
คือนี้ก่อนเนี่ยก่อนประชุมวันนี้บอกในที่ประชุมวันนี้จะเสนอให้พรรคก้าวไกลเนี่ยโหวตเห็นชอบแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย
อ่า อืม
อันนี้ให้สัมภาษณ์ตอนตั้งแต่ตอนนู้นนะตอนเช้านะ
อ่าอ่า
เนื่องจากต้องการโหวตเพื่อปิดสวิตช์สว
ครับ
ก็ดูโอสัญญาณนี้ออกมานะจากรองหัวหน้าพรรคทำให้บอกโอ้ เกมเหมือนจะพลิก
อ่า
คือถ้าก้าวไกลมีมติแบบนี้นะเกมพลิกเลยไม่ต้องเพื่อไทยไม่ต้องปวดหัวเรื่องลุงเลย
อ่า
เพื่อไทยไม่ต้องประชุมสสเลยว่าจะเอาลุงไม่เอาลุงแล้วก้าวไกลปิดสวิตช์เรียบร้อยปิดและปิดสวิตช์ลุงด้วย
ประเด็นของเพื่อไทยที่ไปจับมือ
ครับ
กับพรรคอื่นๆเดินหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลกับประเด็นในวิถีการกำหนด บริบททางการเมืองของก้าวไกลจะผูกติดกันต่อไปและจะเป็นตัวบ่งบอกว่าการเมืองของประเทศไทยหลังจากนี้เป็นเช่นไรครับ
ถ้าสูตรของเอ่อเพื่อไทยมันสองหกสามเนี่ย
อืม
แน่นอนครับเมื่อถ้าก้าวไกลไม่โหวตให้เนี่ยน้ำหนักทั้งหมดต้องไปพึ่งที่สว
ถูกต้องครับ
ต้องไปพึ่งสวปั๊บแน่นอนครับสวไม่ได้มาโดยไม่มีอะไรฮะ มันต้องมีพรรคที่มีเครือข่ายของสวครับ
นี่ ก่อนหน้านี้ผมคุยกับสว
ครับ
หลายท่านเขาบอกว่า ยากมากที่พรรคเพื่อไทย จะได้เสียงจากสวไปแบบฟรีๆครับ
หากคำว่าฟรีๆของไอโอคือหากกรณีที่ไม่มีพรรคพลังประชารัฐหรือว่ารวมไทยสร้างชาติเข้าร่วม
อืม
แต่ถ้าพรรคใดพรรคหนึ่งหรือว่าทั้งสองพรรคเข้าร่วมเนี่ย
ง่ายมาก
ได้เสียงสวแน่นอนครับ
ง่ายมาก
ฉลุยครับ
อ่า แต่บริบทของสวถ้าหากว่าเป็นคณิตศาสตร์ทางการเมืองในรูปแบบที่ไม่มีลุง
ครับ
ถามว่าประเด็นอะไรที่จะทำให้สว ที่มีหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญว่าพิจารณาเลือกนายกรัฐมนตรีจะสกัด เสียงที่มาจากสส ผ่านการกาของประชาชนได้อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญครับสวต้องทบทวนในบริบทให้ดีนะครับ
ก้าวไกลจะปิดสวิตช์สวและลุงได้ไงดูตัวเลขนี้ก็จบแล้วครับเมื่อกี้เราเห็นเสียงของรัฐบาลเพื่อไทยที่คิดกันคร่าวๆโดยไม่มีลุงแล้วใช่ไหม
ครับ
สองหกสามก้าวไกลตอนนี้หนึ่งสี่เก้านะครับเพราะหายไปสองก็คือคุณพิธากับสสจากระยอง
อ่า ที่ระยองครับ
ที่ระยองก็เหลือหนึ่งสี่เก้าเนี่ยถ้าโหวตทั้งหมดนะสี่หนึ่งสองแล้วเกินเขาต้องการตอนนี้สามเจ็ดสี่เองสามเจ็ดสี่ สามเจ็ดห้าเนี่ยทะลุสวกับพรรคลุงไม่จำเป็นเลยครับ
เกมบริบทตรงนี้เพื่อไทยกำลังเดินเกมกันอยู่เรื่องหนึ่งท่าทีก่อนหน้านี้บอกว่าเป็นเอกสิทธิ์ของ ก้าวไกลแต่หลังจากเดินหน้าต่อไปรู้ว่าติดกับดักว่าด้วยเรื่องจำนวนเสียงเริ่มมีการเสนอออกไปก็แล้วแต่ก้าวไกลก็แล้วกันน้อง
ครับ
อืม
แต่มีการประชุมสสของก้าวไกลมาระยะหนึ่งแล้วนะ
ครับ
ยังไม่มีมติแต่คุย ความคิดเห็นเช็คเสียงได้
อืม
ระดับหนึ่งเนี่ยท่าทีของสสก้าวไกลกับการโหวตไม่โหวตนายกเนี่ยของเพื่อไทยเนี่ยเป็นยังไงน้ำหนักส่วนใหญ่ครับ
อ่าอ่า
นะไม่โหวตนายกเพื่อไทยครับ
น้ำหนักส่วนใหญ่
ครับแปดสิบ
ไม่โหวตเลยเหรอ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่โหวตครับ
โอ้โห
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่โหวตอาจจะโหวตแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อนั่นแสดงว่า ตอนรักกันก็ปานจะกลืน
ครับ
พอเลิกลากัน ก็กินแหนงแคลงใจเป็นปัจจัยสำคัญครับ
ครับ
นั่นคือตัวชี้วัดว่า ก้าวไกลจะโหวตให้เพื่อไทย หรือไม่และท่าทีตอนนี้ยังไม่ใช่บทสรุปครับคุณชัยธวัฒน์บอกชัดเจน
ครับ
ว่ารออีกระยะหนึ่ง
อืม
ในขณะเดียวกันคุณพันนิกา หนึ่งในคณะก้าวหน้า บอกว่ายังไงนะ
เรากลัวมากกับการโหวตไปก่อนแล้วเติมลุงทีหลัง
อ่า
อันนี้คือกลุ่มของความคิดของกลุ่มส่วนหนึ่งก็ใกล้เคียงกับกลุ่มสสที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่อยากโหวต ก้าวไกล
ครับ
นะครับมองว่าคือโหวตไปก่อนแล้วก็มาเอาลุงทีหลัง
อืม
ก็กลัวนั้นความไม่ชัดเจนนะ
อ่า
และมาเติมลุงทีหลังถ้าเพื่อไทยยังไม่ทำให้เรามั่นใจ เอาสิ
อ่า
ว่าสิ่งนั้นมันจะไม่เกิดขึ้น มันโหวตให้ลำบากคำถามคือตอนนี้ถ้าฟังจากสำเนียงของคุณช่อเนี่ยเพื่อไทยยังไม่สามารถสร้างความมั่นใจตรงนี้ได้เลยทำให้เสียงส่วนใหญ่ของก้าวไกลเนี่ย
คือ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักเนี่ยไม่โหวตให้
นี่นี่เขาเรียกดาบนั้นคืนสนองครับ
ครับ
ยุทธการของก้าวไกลในตอนนี้ใช้ปัจจัยเงื่อนไขลุงครับ ว่า เพื่อไทยจะต้องชัดเจนเรื่องลุงเช่นเดียวกับที่ตัวเองโดนว่าด้วยเรื่องหนึ่งหนึ่งสองและติดเงื่อนไขว่าเขาพรรคอื่นๆไม่ร่วมและทำให้เพื่อไทยต้องสลัดทิ้ง
ครับ
ดาบนั้นกำลังคืนสนองเพื่อไทย
กระแสของมีการพูดถึงว่าก้าวไกลแม้จะเป็นฝ่ายค้าน แต่จะโหวตให้กับเพื่อไทยเนี่ย
อืม
มันมาสักสองสามวันแล้ว
ครับ
ก่อนจะถึงว่าจะโหวตไม่โหวตมันมีกระแสของเพื่อไทยก้าวไกลเนี่ยหลังจากแยกทางกันขอกลับมาคืนดีเพราะเพราะเพราะเจ้าบ่าวเนี่ยไม่ใช่เพื่อไทยเพื่อไทยเจ้าบ่าวเจ้าสาวไหมเพราะเพราะเพราะเพื่อไทยเนี่ยหลังจากออกไปแล้วเนี่ย
อืม นี่นี่ อ่า
แยกทางกันแล้วเนี่ยไปเจอวิบากกรรม
อ่า อ่า
เจอวิบากกรรมของลุงไปไม่ได้เคลื่อนไม่ได้แล้วบางคนบอกว่างั้นกลับมาบ้านเดิมไหมมาจับมือก้าวไกลเลยก็บอกมีกระแสเรื่องคืนดี คืนดีขอคืนดี
คืนดี กระแสเรื่องคืนดีถูกโยนออกมาจากก้าวไกล ในทางหนึ่งบ่งบอกว่าพร้อมที่จะจะเดินหน้าไปกับเพื่อไทยแต่อีกสถานการณ์หนึ่งก็เป็นการบอกตะโกนไปบอกเพื่อนนั้นคำตะโกนนั้นน่ะเพื่อทำให้เพื่อนที่กำลังฟอร์มจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเกิดความหวาดระแวงกันเช่นเดียวกัน
นายอย่าหลงกลขึ้นรถไปกับพวกมันเป็นอันขาด
อืม
มันกำลังจะหลอกพานายไปปล้น แล้วยิงทิ้งบนภูเขา รีบวิ่งกลับมาลงเรือเร็วเรือลำนี้ยังรอนายอยู่ <laughs> คุณวิโรจน์คุณวิโรจน์
เป็นการส่งสัญญาณว่ากลับมาเถอะกลับมาเถอะกลับมาเถอะในขณะเดียวกันอีกฝากหนึ่งตอนนี้คนที่มีบริบทในการโอ้โหทวิตอยู่ตลอดเวลานี้ตกลงอยู่พรรคไหนเนี่ย
คืนดี นี่ก็อยู่ตกลง คนนี้ก็อยู่ก้าวไกลหรือว่าอยู่ไทยสร้างไทย
เออ
คนเนี้ย คนเนี้ย
เออ
พี่ปุ่นเนี่ยอยู่อะไร
เออก้าวไปสร้างไทยอะ
อยู่อยู่ไทยสร้างไทยครับ คุณคุณคุณสิทธาก็บอกว่าเนี่ยอย่าปล่อยปลุกแนวร่วมอย่าปล่อยให้สองลุงปิดเดียวก็คือที่เราบอกคือถ้ายังเป็นแบบนี้โอกาสที่พรรคลุงพรรคใดพรรคหนึ่งหรือสองพรรคเนี่ยเข้าร่วมรัฐบาลไทยเป็นไปมากเป็นโอกาสได้มากขึ้น
อืม อืม อืม
ผู้พันปุ่นก็บอกว่าโอ้โหต้องกลับมาคืนดีกันดีกว่าสมการที่ควรถูกต้องที่สุด
นี่พี่วีการคืนดีผมบอกยาก
เหรอ
ถึงแม้ว่าการคืนดีนั้นจะเป็น พูดง่ายๆคือคนที่ได้กำไรจากการคืนดี ในแง่ของการเข้าสู่อำนาจคือเพื่อไทยแต่ในแง่ของ สาธารณะและความรู้สึกของผู้คนเพื่อไทยมีแต่เสียกับเสียครับในบริบทคืนดีกับก้าวไกล
ครับ
นั่นแสดงว่าไปไหนไม่รอดครับ
อืม
พรรคใหญ่ที่มีประสบการณ์จัดตั้งรัฐบาลมาอย่างยาวนาน ยี่สิบสอง ปีนะครับ เดินหน้าไปยังต้องมาพึ่งพาพรรคน้องใหม่ที่เพิ่งมีบริบททางการเมืองจากปรากฏการณ์ของคนรุ่นใหม่
ครับ
ไม่มีทางคืนดีครับตอนนี้ เขาบอกว่ามีความพยายามที่จะดึงเพื่อไทยกลับมา
ก็แน่นอนครับคือแปดพรรคเดิมที่เซ็น เอ็ม โอ ยู แหละก็หวังที่จะให้เพื่อไทยก้าวไกลเนี่ยก็คืนดีกัน
อืม แปดแปดพรรคจริงอ่ะเห็นลุงเสคุณคุณนับลุงเสรีไปยัง
นับนับไปเลยนับไปด้วยเลย
ลุงเสรีพยายามให้แยกกันอยู่เรื่อยนะเนี่ย
ใช่ครับ
อ่า
ก้าวไกลอยากร่วมรัฐบาลมากพร้อมคืนดี เขาบอกตอนนี้คือก้าวไกลเป้าหมายตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้ว
จริงหรือ
ก่อนเลือกตั้งแล้วผมว่าเขาเขาอยากเป็นรัฐบาล
จริงหรือ ผมบอกคุณว่ายุทธการบอกว่าคืนดีนั้นคือซ่อนดาบในรอยยิ้มครับ
เหลือขนาดนั้นเลยเหรอ
ยุทธการซ่อนดาบในรอยยิ้มกลับมาคืนดีกันเมื่อไหร่ครับเพื่อไทยเจ๊งบงเลยครับในทางการเมืองครับแต่ก้าวไกลจะโดดเด่นขึ้นมาอย่างทันทีและเมื่อถึงตอนนั้น ส้มจะกินแดงไปหมดเลยครับ
ครับ
ในทุกอนูครับเพราะการเมืองมันเป็นเรื่องของสัจจะการเมืองมันเป็นเรื่องความน่าเชื่อถือการเมืองมันเป็นเรื่องของการต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจครับ
คำถามพี่โอคำถามว่าถ้าเกิดมารวมเพื่อไทยรวมกับฝั่งนี้แล้วรวมภูมิใจไทยรวมพรรคลุงรวมใครแล้วแต่แต่ไปไม่ได้ไงสังคมไม่ยอมรับนี่สสเพื่อไทยยังไม่ยอมรับเลยว่าออกสองพรรคลุง
สสเพื่อไทยข้างในแตกกระเจิงคุณไปดูที่ก่อนหน้านี้นะ
อืม
คุณอะไรไอ้ไอ้แปดริ้วอะ
ครับ
น้องสาวคุณจตุรนต์อะโอ้โหกระเจิงหมดเลย
ใช่ไหม
ภายในพรรคบอกว่าประชุมเมื่อไหร่ถ้าไปเอาสองลุงจ่าอภิปรายเรื่องนี้แน่นอน
<laughs> รู้สึกคุณจตุรนต์ด้วยนะ ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นทางแยกสำคัญกับอนาคตของก้าวไกลทางแยกสำคัญอะไรครับทางแยกแรกนะถ้ากรณีไม่โหวต
อืม
ไม่โหวตให้กับแคนดิเดตนายกเพื่อไทย
อืม
สิ่งสำคัญคือจะเป็นแรงกดดัน ให้เพื่อไทยไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องจับมือกับพรรคลุงเพราะเสียงไม่พอ
เห็นไหมล่ะ
ต้องใช้สว ภาพลักษณ์ของเพื่อไทยจะเป็นอะไรครับ ภาพลักษณ์ของเพื่อไทยถ้าจับมือกับพรรคลุง จะเป็นภาพลักษณ์ของเผด็จการทันที จะถูกผลักวาทกรรม
อืม
ของก้าวไกลจะบอกนั่นอ่ะเพื่อไทยจะถูกผลักไปอยู่กับกลุ่มขั้วอนุรักษ์นิยม
อืม
ชัดเจนมากขึ้นไอ้นี้มันอยู่ที่วางเกมวันจังหวะก้าว
ครับ ใช่
การไม่โหวตเนี่ยมันคือการต่อสู้ในอนาคตด้วยเพราะคู่ต่อสู้หลักของก้าวไกลในอนาคตก็คือเพื่อไทย
ถูก อืม
การไม่โหวตแน่นอนครับเพื่อไทยต้องจับกับพรรคลุง หลังจากจับพรรคลุงปั๊บภาพลักษณ์ของเพื่อไทยก็อยู่กับเผด็จการ
อืม
อันนั้นคือวาทกรรมวาทกรรมเตรียมไว้เลย
ครับ
ถ้าโหวตล่ะครับโหวตให้กับแคนดิเดตนายก เพื่อไทย สวยไหมหล่อไหมหล่อนะ
ก้าวไกลเนี่ยรอเลยครับ
เป็นฝ่ายค้านนะ
อ่า
เป็นฝ่ายค้านแต่โหวตให้นะ เพื่อไทยจะไม่เอาลุงเนี่ยภาพลักษณ์ของเพื่อไทยก็ดีภาพลักษณ์ของ
ของก้าวไกล
ก้าวไกลก็ดี
ก็ดีครับ และก้าวไกลจะสามารถสร้างเครื่องหมายทางการค้า ในมิติทางการเมืองครับว่าเป็นหนึ่งในพรรคการเมืองถึงแม้ ถูกล้มกระดานมาเป็นฝ่ายค้าน แต่บริบทและการกำหนดเกมทางการเมืองและจุดยืนของก้าวไกล ยังเดินหน้าแก้ปัญหาว่าด้วยเรื่องของกลไกทางการเมืองที่ติดล็อกจากความไม่ปกติของสวและอำนาจในการโหวตนายกครับ
เมื่อกติกา สองเจ็ดสอง ยังเป็นแบบนี้ไม่สามารถปิดสวิตช์ได้เพราะมีขั้นตอนแต่การโหวตของก้าวไกลแคนดิเดตนายกที่เกิดขึ้นหลังวันที่ สิบหก นั้น หากก้าวไกลโหวตให้เพื่อไทยนี่ถือว่าการปิดสวิตช์ทั้งลุงและสวนะครับ